สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีหัวใหม่แล้วเรียบร้อย
น่ารักไหม
น่ารักไหม ดีไซน์โดยหลิวดิว เป็นหัวซาลาเปา
ไม่แห้ว
หัวแห้วเหรอ อ่า คราวนี้ก็ในส่วนของเฟิร์มแวร์ก็ปรับแต่งใหม่นิดหน่อยให้มัน calibrate แสงได้นะครับ ก็คือว่า พอเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ มันก็อ่านค่าแสงก่อนเลย แล้วก็ทำเอาค่าแสงที่ได้ไปลบ จากค่าแสงที่ detect นะครับ ก็ก็ช่วยได้นะครับ สำหรับมีสภาพแสงรบกวนเล็กน้อย แต่สำหรับกลางวันเลยเนี่ย ก็อาจจะมีรบกวนอยู่มากนะครับ อาจจะต้อง อาจจะต้องตัด หลอด แอล อี ดี ออกนะครับ ในช่วงของกลางวันแล้วให้เช็คเงาอย่างเดียว นะครับ แต่พอดีวงจรตอนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดหลอด แอล อี ดี ออกยังใช้สายไฟเดียวกันนะครับ ก็ถ้าจะตัดเอา แอล อี ดี ออกก็ ต้องต่อเข้าไปที่ขาดิจิตอลแล้วก็ให้ขาดิจิตอลเป็นตัวสั่งจ่าย ถ้ากรณีที่ แสงสว่างมากเกินไปก็จะได้ตัด แอล อี ดี ออก อันนี้เรามาทดทดสอบกันนะครับ การทำงาน อ่า นี่มันมันเจอแล้วนะครับ อันนี้คือสายหน้าต่างนะครับ สายหน้าต่าง สายหน้ามากเกินไป พอใกล้เกินไป อันนี้ห่างเกินไป สำหรับการเช็คระยะนี่ใช้ตาขวาตาเดียวก็พอนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ทั้งสองตา ทดสอบไหม ถ้าเราเอาออกมาเลยนะครับ มันจะวิ่งตามอยู่พักหนึ่งแล้วก็หยุดไป ค่อยๆ จะวิ่งหนีมันนะครับ มันจะวิ่งหนีเราก็ต้องค่อยๆจับมัน ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ก็ต้อง กระชากหน่อยนิดนึงนะครับ ทดสอบกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ